คืนฝนพรำกับเขาในห้องใต้หลังคาเสียงฝนกระทบหลังคาดังเบาๆในคืนที่ทั้งเมืองดูหลับไหลฉันยืนพิงหน้าต่างไม้เก่าๆมองหยดน้ำที่ไหลลงกระจกอย่างเหงาๆจนกระทั่งเสียงประตูเปิดออกเบาๆตามมาด้วยกลิ่นน้ำหอมของเขาที่ฉันจำได้ดีหนาวไหมเขาถามพร้อมเดินเข้ามาโอบจากด้านหลังอ้อมแขนนั้นทั้งอุ่นและแน่นพอจะทำให้หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะเขากดจูบลงบนต้นคอฉันเบาๆจนขนลุกวาบไปทั้งร่างคิดถึง เสียงเขาแผ่วเบาแต่มันดังชัดในใจฉันฉันหันกลับไปสบตาเขาก่อนที่ริมฝีปากเราจะหาเจอกันโดยไม่ต้องเอ่ยอะไรอีกลมหายใจเริ่มถี่ขึ้นมือของเขาลูบไล้แผ่วเบาแต่มั่นคงราวกับรู้จักทุกส่วนของฉันอย่างทนุถนอมเสียงฝนยังตกไม่หยุดเหมือนเป็นจังหวะดนตรีกล่อมให้เราเคลื่อนไหวไปตามความรู้สึกที่ค้างคาร่างกายแนบชิดจนลมหายใจแทบเป็นหนึ่งเดียวคืนนั้นไม่มีใครพูดอะไรอีกนอกจากเสียงใจที่เต้นแรงแข่งกับฝน